จากข่าวที่พี่บี้เดอะสกาโดนแฮกช่องแหละครับ วันนี้ครับผมได้ลองสืบข้อมูลที่มีจากในคลิป และเจอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก ทุกช่องมีความเสี่ยงหมดครับ รวมถึงช่องของคุณที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ แต่มันจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะมาสรุปให้ง่ายแล้วแหละครับ สวัสดีครับผมพลครับ และนี่คือ SaySci ครับ วันนี้อยู่กับข่าวที่พี่บี้เดอะสกาโดนแฮ็กช่อง เมื่อประมาณวัน2วันที่ผ่านมาเอง ถามว่าทำไมผมถึงไม่พูดตั้งแต่วันที่โดนแฮ็กเลย เพราะว่าผมใช้เวลาในการสืบและหาข้อมูลแหละครับ ผมไม่ได้มาแค่สรุปว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น แต่ผมลงหาลึกไปถึงต้นตอและเจอว่าจริงๆแล้วครับ ไม่ได้มีแค่ช่องพี่บี้ที่โดนครับ ตอนนี้มีหลายช่องมากๆที่โดนหรือที่เคยโดน และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องระดับโลกที่ทุกคนต้องระวังแหละครับ แต่มันจะเป็นยังไงวันนี้ผมลองสวมบทนักสืบและสืบให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนผมไปเจอต้นตอแล้วแหละครับ จริงๆผมอยากจะให้คนดูช่วยส่งคลิปนี้ไปให้พี่บี้ดูนะครับ เพราะผมเองเนี่ยก็สืบเรื่องนี้มาค่อนข้างจะนานเหมือนกัน ก็อยากให้พี่บี้ได้ดูคลิปนี้เหมือนกันนะครับผมรบกวนส่งให้เขาดูหน่อยนะฮะแต่จะเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปรู้กัน YouTube บอกว่าคนที่ติดตามผมเนี่ยน้อยมากๆถ้าเทียบกับคนดู เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกันหน่อยนะครับกดติดตามให้เขาหน่อยนะครับทำไมต้องทำตัวน่ารักมาเริ่มสืบกันเลย สิ่งที่ผมเริ่มทำคือสืบจากคลิปแหละครับ ใช่แล้วครับ คลิปนี้ครับ คือคลิปที่พี่บี้โดนแฮกช่องครับ ในคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่พี่บี้ออกมาเล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่ แต่สำหรับผมแล้วคลิปนี้ครับคือเบาะแสสำคัญหลาย ๆ อย่างเลยแหละครับ และนี่ก็คือเบาะแสทั้งหมดที่ผมเจอแหละครับ มาสรุปกันเป็นข้อ ๆ เลยครับ ข้อแรกครับพี่บี้โดนเปลี่ยนชื่อช่องครับ ใช่แล้วครับ เปลี่ยนชื่อช่องจาก bie the ska กลายไปเป็น Binance BNB จำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าชื่อนี้จะมีความสำคัญในการสืบของเรามากๆครับ ข้อที่ 2 ครับ ถ้าสังเกตในคลิปดีๆ พี่บี้ได้พูดอย่างหนึ่งก็คือช่องของเขาที่โดนแฮกโดนเอาไปทำไลฟ์สดมีคนดูกว่า 5,000 คน ตรงนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ และข้อสุดท้ายพี่บี้ได้พูดไว้ครับว่า two factor authentication เขาผ่านมาได้ยังไง Two Factor Authentication ก็คือการล็อกอิน 2 ชั้นนะครับ ใครที่จำได้อาจจะใส่แค่ username และ password ก็เข้ามาได้เลย แต่ถ้าตั้ง Two Factor Authentication แล้วก็จะต้องมีการยืนยันผ่านอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ข้อความที่เข้ามาทางโทรศัพท์มือถือที่ให้รหัสแล้วเราก็พิมพ์รหัสนั้นๆ หรือการกดยืนยันว่าฉันจะล็อกอินจริงๆ ผ่านแอปอะไรบางอย่าง แต่ทว่าเหตุการณ์ของพี่บี้กลับกลายเป็นว่าพี่บี้ไม่ได้รับข้อความหรือไม่ได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับ Two Factor Authentication และแฮกเกอร์ก็ผ่านเข้าไปได้อย่างง่ายๆเลยแหละครับ เอาละครับ เราได้เบาะแสทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคนดูครับ มาสืบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมเริ่มจากเบาะแสแรกครับ นั่นก็คือชื่อช่องที่ถูกเปลี่ยนไปจาก bie the ska กลายไปเป็น Binance BNB Binance ชื่อนี้ผมคุ้นมากๆเลยครับ และผมก็ไปเจอมาว่า Binance คือชื่อบริษัทบริษัทหนึ่งแหละครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าบริษัทที่ชื่อ Binance เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโดนแฮ็กของพี่บี้แต่อย่างใดนะครับผมเขาไม่ใช่คนร้ายเพราะเขาถูกแอบอ้างเหมือนกันแหละครับ เพราะฉะนั้นตัวบริษัท Binance เนี่ยไม่ได้แฮ็กช่องพี่บี้นะครับ และเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะ อย่าฟ้องผมนะ ผมเจอหน้าเว็บนี้ครับ ที่ Binance เขาได้ออกมาพูดถึงวงการ YouTube ครับ เขาได้พูดว่าตอนนี้ครับมีหลาย ๆ ช่อง หลาย ๆ ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ครีเอเตอร์ที่ถูกขโมยช่องแล้วอ้างชื่อเปลี่ยนชื่อเป็น Binance เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง เขาไม่เคยขโมยช่อง YouTube ใด ๆ และไม่เคยซื้อช่อง YouTube เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมย้ำอีกที Binance ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่เขาได้ออกมาพูดเพราะถูกอ้างชื่อเยอะมากๆเลยครับ เขาบอกว่ายูทูบเบอร์บางคนครับได้ถูกขโมยช่อง โดยที่เขาเนี่ยได้รับข้อความหรืออีเมลปลอมตัวครับผมทำทีเหมือนกับว่าจะขอเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง และได้แนบไฟล์ที่เป็นอันตราย ไฟล์ที่เราอาจจะเรียกว่าไวรัสก็ได้นะครับ และเมื่อไฟล์นั้นได้ถูกโหลดและเปิดขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ของยูทูบเบอร์ช่องของเขาก็ถูกขโมยไปได้อย่างง่ายๆเลยเลยครับ หลังจากที่แฮกเกอร์ขโมยช่องไปแล้ว เขาก็จะพยายามแบล็กเมลให้เจ้าของซื้อช่องกลับคืนมา หรือบางทีครับช่องอาจจะถูก rebrand เปลี่ยนชื่อหลอกตัวเองว่าเป็นบริษัทคริปโตเคอเรนซีอันใหญ่ เช่น Binance หรือ Binance Academy และเมื่อช่องถูกขโมยและถูก rebrand แล้วครับแฮกเกอร์จะโพสต์วิดีโอซึ่งพูดถึงเรื่องคริปโต เห็นไหมล่ะครับว่าตรงนี้เนี่ยบริษัทที่เป็นชื่อ Binance เองเนี่ยออกมาพูดแล้วว่าไม่ใช่เขา และมันไม่ใช่เขาจริงๆนะครับ มันเป็นการแอบอ้างนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ชื่อ Stevie T ครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วเวลาใกล้เคียงกับพี่บี้เลยไหมครับ นี่ครับ Twitter ของเขาได้บอกว่า สวัสดีครับผม Stevie T ผมสมัคร Twitter มาเพื่อบอกว่า YouTube ช่องผมโดนแฮ็กช่วยด้วย ก็เปลี่ยนชื่อช่องผมเป็นทุกอย่าง และช่องที่เขาแนบมาชื่อช่อง Binance BNB News แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วบริษัท Binance ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการแฮ็กอย่างใดเลย และเขาไม่ใช่คนร้ายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปด่าบริษัทเขานะไม่ใช่นะ คราวนี้ครับผมก็เลยสืบต่อแหละครับ สืบต่อจากเรื่องนั้นเจออะไรล่ะครับ มันน่าสนใจมาก เพราะว่า มีช่องที่เคยโดนแบบนี้เมื่อปี 2019 และเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกเลยครับ ชื่อช่องว่า Marco Style แหละครับผม ซึ่ง Marco Style เป็นช่องเกมต่างประเทศ ไม่ใช่ช่องในไทย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับโลกนะครับ ข่าวในเว็บไซต์ Forbes ครับผมได้พูดว่าช่องนี้ครับผมโดนแฮ็กและไม่ใช่แค่นั้นครับแฮกเกอร์ครับได้เข้าถึงคอมพิวเตอร์ของเขาเข้าบัญชี Google และผ่าน Two Factor Authentication ไป คุ้นๆไหมครับหนึ่งในเบาะแสของเรา และช่องของเขาเนี่ยโดนเปลี่ยนชื่อและรูปโปรไฟล์ กลายไปเป็น Brad Garlinghouse ซึ่งตรงนี้ครับ ชื่อนี้เนี่ยเขาเป็น CEO บริษัท FinTech เจ้าใหญ่อย่าง Ripple นั่นเองแหละครับ แต่ผมย้ำอีกทีนึงชายคนนี้นะครับที่ถูกอ้างชื่อเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโดนแฮ็กเลยนะ เขาถูกแอบอ้างแหละครับแฮกเกอร์ได้ทำการไลฟ์สด และการไลฟ์สดตรงนั้นเนี่ยแฮกเกอร์เขาไลฟ์สดเพื่ออะไรครับเขาทำทีเหมือนว่าจะแจกบิตคอยน์ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการจะแจกบิตคอยน์ของเขาต้องโอนบิตคอยน์เข้าไปให้เขาก่อน และแน่นอนครับ มันไม่ได้กลับคืนมา มันไม่ได้กลับคืนมาอย่างที่เขาโฆษณาไว้ ไม่ได้มีการแจกอะไรเลย แต่เราโอนเงินไปให้กับเขา ไปให้กับแฮกเกอร์โดยตรง นั่นเองแหละครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งไม่ใช่แค่ช่องเดียวที่โดนนะครับ จากในข่าวตรงนี้เนี่ย มีช่องหลักแสน subscriber ก็โดน ช่องหลักหมื่น subscriber ก็โดน ช่องหลักพันยังโดนเลยนะฮะ และตรงนี้ครับ Marco Style ยังได้เล่าไว้นะครับว่าทำไมช่องของเขาถึงโดนแฮ็กครับ มาโก้ได้บอกว่ามีอีเมลเข้ามาหาเขาแหละครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ อีเมลต้องการจะโฆษณาในช่องของเขาปลอมตัวเหมือนกับว่าเป็นบริษัทจริง ๆ และให้ offer ให้ข้อเสนอที่พอๆกับขนาดของช่องของเขา แต่เขากดลิงก์ที่อยู่ในอีเมลนี้ และทันใดนั้นเองครับ มีโปรแกรมถูกฝังเข้ามาในเครื่องของเขา เท่านั้นแหละครับ ช่องของเขาก็โดนขโมยไป และก็กลายเป็นเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้แหละครับ และมีอีกเคสหนึ่งคล้ายๆกันนะครับผมก็คือช่องยูทูบเบอร์ชาวเช็คครับของคุณอดามจิชาเนี่ยก็ถูกขโมยไปเหมือนกัน โดยเขามีคนติดตามประมาณ 310,000 คน เมื่อต้นปี 2020 นะครับ แฮกเกอร์ได้มีการไลฟ์ในช่องของเขาครับ โดยไลฟ์เขาบอกว่าจะแจก 5,000 บิตคอยน์เอาแล้วครับ เคสคุ้นๆเลยนะครับ ซึ่งคุณอดัมได้บอกว่าเขาได้รับอีเมลหนึ่งมาครับ เหมือนกับว่าได้ข้อเสนอมาครับ ให้ทำงานร่วมกับบริษัทสตรีมวิดีโอเกมนะครับผม ซึ่งในเมลครับได้มีการแทรกเอาโปรแกรมที่จะคอยบันทึกรหัสผ่านที่พิมพ์เข้าไปในเครื่องครับ และเรียบร้อยครับเอาละครับ ก็สรุปนะครับว่าเหตุการณ์ตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ช่องพี่บี้ช่องเดียวนะครับ เกิดขึ้นกับทั่วโลก แฮกเกอร์กลุ่มนี้ครับพยายามจะขโมยช่อง YouTube เจ้าดังๆ หรือเจ้าที่พอจะมีชื่อเสียงจากรายงานข่าวที่มีการรายงานมา 2-3 เคสเนี่ยออกแนวเดียวกันหมดเลยครับว่า จะมีเรื่องของอีเมลเข้ามาหลอกเสนองาน และแทรกโปรแกรมที่อันตราย หรือลิงก์ที่อันตราย ที่จะทำให้คนโดนหลอกและกดลิงก์ตรงนั้นไปเพื่อที่จะลงโปรแกรมที่เป็นอันตรายแล้วครับ นี่คือเรื่องของ Phishing ซึ่งผมได้เคยพูดไปแล้วในคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากจะไปดูรายละเอียดลึกๆ ก็ไปดูในคลิปนี้ได้เลย แต่สรุปให้ง่ายครับว่ามันเป็นการหลอกกลหลอกโดยการแอบอ้างชื่อของบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ หรือองค์กรต่างๆ ที่จะทำให้เรารู้สึกดีว่าได้รับผลประโยชน์ หรือรู้สึกกลัวทำให้เรากดลิงก์ต่างๆ หรือดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นอันตรายมา พูดง่ายๆก็คือการหลอกครับ คราวนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่สำหรับช่องพี่บี้ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าพี่บี้โดนแบบนี้ไหม เพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องภายในของเขา และผมก็จะไม่ยุ่ง แต่ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยครับว่าทุกคนผิดพลาดกันได้ครับ ผมเองก็เคยโดน และผมเองก็โดนขโมยบัญชีของเกมเกมหนึ่งไปแล้ว เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้ครับ ผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นยูทูบเบอร์เจ้าดัง เพราะฉะนั้นแล้วครับผมพูดในภาพรวมแล้วกันนะในเรื่องของ phishing ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยๆ มากๆ เราต้องหูไวตาไวนะครับ และก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์แบบนี้แหละครับผม ซึ่งผมเองก็จะทำหน้าที่นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่มาสรุปให้ง่ายแล้วนะแบบนี้ ก็ขอให้พี่บี้ได้ชื่อเดิมกลับมาเร็วๆนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยที่เอาช่องกลับมาได้แล้วนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้นะครับ รับรองไม่มีโดนหลอกเพราะเรามาสรุปเรื่องวิทย์และเรื่องเทคโนโลยีให้ง่ายแล้วล่ะครับ และดู 2 คลิปนี้ครับ ข้างบนคือรายการทั้งหมดของเราและข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดู จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูเลยครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ